กาโลคสติภูตานิ สัพพาเนวะสหัตนา การเวลาย่อมกินสรรพสัตว์ พร้อมทั้งตัวเอง วันเวลาหมุนไปไม่หวนกลับ เวลาลับล่วงไปไม่คงที่ เวลากินสรรพสัตว์ในปฐพี เวลานี้ย่อมกลืนกินแม้ตัวเอง นาฬิกาหมุนไปไม่คงที่ วันเดือนปีผ่านไปใช่ใครเร่ง วันเวลาใช่ผู้ใดไปกะเกณฑ์ เวลาเป็นธรรมชาติประกาศธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รุ่งสารดียินดีต้อนรับครับ วันนี้นำพุทธภาษิตมาฝากกับท่านผู้ชมเป็นเบื้องแรกเลยนะครับ ก็เพราะว่าปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่ก็กำลังจะเข้ามา ท่านผู้ชมวางแผนเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวกันวันไหนครับ หรือว่าวางแผนที่จะไปทำบุญในที่ต่างๆกันวันไหนบ้าง จะไปเข้าเยี่ยมครอบครัวหรือว่าไปทำบุญก็ตาม ก็ขอให้แฟนรายการทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นเดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับผมเองก็จะเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อเหมือนกันที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโน่นนะครับ โดยจะเดินทาง ในวันที่ สามสิบ ในตอนบ่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้ รับคำถาม และก็คำปรึกษาจากแฟนรายการหลายท่านเลยทีเดียว ในการประกอบพิธีทำบุญ เกี่ยวกับการบำเพ็ญกุศลศพวันสุดท้ายว่า เราจะใช้คำ อาราธนาชุดไหนดีครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าการบำเพ็ญกุศลศพวันสุดท้าย ก่อนที่จะนำร่างของผู้วายชนนั้นไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพต่อไปนั้น ธรรมเนียมปฏิบัติของพี่น้องชาวพุทธเราก็คือว่า ในภาคเช้าจะจัดให้มีพิธีสงฆ์ใช่ไหมครับ ซึ่งในพิธีสงฆ์ในภาคเช้านี่แหละครับ วัฒนธรรมแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนั้นไม่เหมือนกัน บางแห่งนิยมมีคำอาราธนาเพื่อให้พระสงฆ์ท่านสวด บางแห่งก็ไม่นิยม พอ ไหว้พระ อาราธนาศีลสมาทานศีลเสร็จปุ๊บ พระสงฆ์ท่านก็จะสวดของท่านเลยนะครับ แต่บางแห่งเนี่ย จะต้องกล่าวคำอาราธนา ไม่อย่างนั้นพระสงฆ์ท่านไม่สวด บางท้องที่นะครับซึ่งผมก็เคยได้ยินมาแบบนั้น ก็เรียนกับท่านผู้ชม หรือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นมัคคนายกว่า ในท้องที่ที่ท่านปฏิบัติอยู่นั้น จะต้องกล่าวคำอาราธนาเพื่อให้พระสงฆ์สวดหรือไม่ และก็คำอาราธนาที่ท่านใช้นั้นใช้บทไหน เพื่อที่จะนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องภาคอื่นๆได้รับทราบ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าคำอาราธนาที่เราใช้ในปัจจุบันนั้น มีคำอาราธนาที่เป็นแม่บท อยู่สามชุดคำเท่านั้น ก็คือคำอาราธนาศีล คำอาราธนาธรรม คำอาราธนาพระปริตรใช่ไหมครับ คำอาราธนาอื่นๆนอกเหนือจากนั้น เป็นคำอาราธนาที่ ครูบาอาจารย์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นในที่นั้นๆ ผูกขึ้นแต่งขึ้นทั้งสิ้น อีกประการหนึ่งก็คือว่า ในการกล่าวคำอาราธนาเนี่ย จะอยู่ในลำดับพิธีไหน ท่านผู้ชมที่เคยใช้ท่านวางไว้ในช่วงลำดับพิธีไหน ในขั้นต้นผมขอนำลำดับพิธีมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนครับว่าถ้าประสงค์จะกล่าวคำอาราธนาก่อนพระสงฆ์สวดนั้น อยู่ในช่วงไหนนะครับก็จะเริ่มด้วยหนึ่งจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สองกราบพระ สามอาราธนาศีล สี่พระสงฆ์ให้ศีล ห้าสมาทานศีล หกกล่าวคำอาราธนา อยู่ในลำดับที่หกใช่ไหมครับจะต้องกล่าวคำอาราธนา คราวนี้ก่อนที่จะกล่าวคำอาราธนาเนี่ย ก็จะต้องทำความเข้าใจกับ มัคคนายกศาสนพิธีกรก่อนนะครับว่า ลำดับพิธี หรือพิธีบำเพ็ญกุศลในวันสุดท้ายนั้นแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน เช่น บางแห่งกำหนดไว้ว่าเวลาสิบนาฬิกา พระสงฆ์สวดมาติกา บางที่ก็บอกว่า เวลาสิบนาฬิกาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์ บางแห่งก็กำหนดไว้ว่า เวลาสิบนาฬิกาพระสงฆ์สวดธรรมนิยามสูตรเป็นการกำหนดเจาะจงลงไปว่าสวดธรรมนิยามสูตรเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เอาละ จะเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์สวดมาติกาหรือสวดธรรมนิยามสูตรก็แล้วแต่ สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก แก่มัคคนายกศาสนพิธีกรในการประกอบพิธี วันนี้ครับผมได้หยิบ ชุดคำอาราธนาสวดธรรมนิยามสูตร ฉบับของวัดชัยพร อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับโดยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีวชิระโมลีท่านได้เมตตาแต่งขึ้นผูกขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมัคคนายกในแต่ละพื้นที่เพื่อพิจารณาในการนำไปใช้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านเห็นว่าชุดคำ ธรรมนิยามสูตรที่ท่านเจ้าคุณท่านได้ผูกขึ้นไว้เนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อพิธีของท่าน หลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านก็เปิดเอาไว้ว่าท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตท่านอาจารย์เจ้าคุณนะครับนำมาเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นทางเลือกให้กับมัคคนายกศาสนพิธีกรในพื้นที่นั้นๆนะครับได้นำไปใช้ และก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบพิธีว่า ไม่รู้จะไปหาชุดคำอาราธนามาจากไหนนะก็ขออนุญาตนำเสนอชุดคำอาราธนาของท่านอาจารย์เจ้าคุณไว้ให้กับพี่น้องทั้งหลายพิจารณาเพื่อนำไปใช้หรือว่าเห็นหรือว่าตามเห็นสมควรกันแล้วกัน เมื่อลำดับพิธีว่ากันไปตามลำดับแล้วมาถึงลำดับที่หกครับเราก็กล่าวคำอาราธนาธรรมนิยามสูตรโดยว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม อุกาสะ สาธุโนพันเต อาทิธรรมนิยามสุตตัง สัพพัง พุทธมันตัง สัจชายิตุง อาราธนังกโรมะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอโอกาส อาราธนา พระคุณเจ้าทั้งหลาย เพื่อสวดบท พระพุทธมนต์ทั้งปวง อันมีบทธรรมนิยามสูตรเป็นต้น ด้วยเทอญครับมีเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับไม่ยาวนะครับ ง่ายๆและก็ท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับก็ขออนุญาตเสนอเป็นทางเลือกและก็ขออนุญาตเสนอกับท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านเห็นดีเห็นงามอย่างไรก็นำไปใช้นะครับเป็นการอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ วันนี้ครับผมช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับในคลิปหน้าจะเป็นคำอาราธนาชุดไหนของท่านอาจารย์เจ้าคุณ เกี่ยวกับบทอะไรท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตาม ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ